คุณผู้ชมคะในช่วงนี้รายการของเราค่ะจะมาพูดคุยถึงเรื่องโครงการประชาสัมพันธ์เสริมสร้างการรับรู้แก้ไขและป้องกันปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กจากการเผาในภาคการเกษตรนะคะและวันนี้แฟรี่ได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้เจออีกแล้วนะคะท่านค่ะสบายดีนะคะ <laughs> ท่านคะตอนนี้ถ้าเกิดว่าพูดถึงปัญหาฝุ่นเนี่ยนะคะหรือว่ามาจากการเผาเนี่ยแฟรี่ได้ยินหนาหูมากเลยคือเกิดที่ภาคเหนือตามจริงๆแล้วสถานการณ์ภาพรวมข้อมูลจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตอนนี้เป็นแบบไหนและพื้นที่ไหนที่น่ากังวลใจมากที่สุดคะ
ครับ ครับผม จริงๆเรื่องของการเผาไหม้ในภาคการเกษตรนะครับ เขาจะมีอยู่3ส่วนนะฮะ
ค่ะ
ก็คือในส่วนของภาคกลางนะครับก็จะเป็นตอซังข้าวนะฮะที่ชาวนาเนี่ยหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
อีกส่วนหนึ่งก็เป็นไร่อ้อยนะครับ
ไรอ้อยด้วย
ซึ่งจะเหมือนกับภาคอีสานนะครับ
อ๋อ
ส่วนภาคเหนือเนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของการเผาป่านะ
อ๋อ
ซึ่งปัญหาก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับเพียงแต่ว่าทั้งหมดในผลกระทบเนี่ยมันเป็นผลกระทบที่เหมือนกันคล้ายกันนะฮะ
ค่ะค่ะ อืม อืม
ผลกระทบเกี่ยวกับมลภาวะนะอาจจะลามไปถึง PM 2.5 ซึ่ง้ตรงนี้มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ก่อให้เกิดมลภาวะมากขึ้น
โอ อืมค่ะ
ทั้ง 3ส่วนนะครับผมคิดว่ามีความจำเป็นที่เราจะต้องลด การเผาทุกส่วนเนี่ยให้ลงนะ
ให้ได้
อย่างในส่วนของภาคเหนือที่พูดก็จะมีปัญหาอยู่ในช่วงระหว่างเดือนมกราถึงเดือนพฤษภานะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นก่อนฤดูฝน เป็นหน้าแล้งนะ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีหลายหน่วยงาน
อืม
ที่เข้ามาดูแลนะครับทั้งในส่วนของความมั่นคงนะ
อืม ค่ะ
และกระทรวงเกษตรของเราก็มีหน้าที่ส่วนหนึ่งในการที่จะเข้าไปช่วย ในการที่จะทำให้การเผาตรงนี้ลดลงนะครับนอกเหนือจากในส่วนของภาคการเกษตรนะ
อืม ค่ะ
ที่มาจากพืชการเกษตรโดยตรงนะครับ
ค่ะโอ้จริงๆแล้วผลกระทบด้านนี้เนี่ยในการที่เกิดจากการเผาไม่ว่าจะเป็นไฟป่าก็ดีหรือเผาเพื่อหาของป่าเผาเพราะต้องการถางอะไรใดๆเหล่านี้พอมันเกิดการเผาปุ๊บส่งผลกระทบหลายด้านมากเลยภาคการเกษตรด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็ด้านสุขภาพ
แน่นอนครับ
ค่ะอีกด้านหนึ่งเป็นปัญหาเรื่องของ
สิ่งแวดล้อมนะตรงนี้ครับ
สิ่งแวดล้อมโอ้โฮก็สำคัญเหมือนกันทีนี้ทางด้านของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ล่ะคะจะต้องดำเนินงานอย่างไรบ้างให้เข้มงวดขึ้นไหมคะตอนนี้
ครับ คือเราต้องแยกแยะในส่วนของการเผาไหม้ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นการเผาไหม้ในส่วนของภาคการเกษตรเนี่ย
ค่ะ
กรมส่งเสริมการเกษตรซึ่งมีหน้าที่โดยตรงตรงนี้เนี่ย
อ๋อค่ะ
ก็จะต้องเป็นคนที่หน่วยงานที่เข้าไป ดูแลแล้วก็ใกล้ชิดกับพี่น้องเกษตรกรให้มากที่สุดนะครับก็จะมีหลายมาตรการในการดำเนินการนะครับ
อ๋อ อ้อ
ทั้งในส่วนของการที่ไปให้ความรู้
ค่ะ
นะ ไปขอความร่วมมือ
อืม
นะแล้วก็มีการอบรมในส่วนของตัวแทนเกษตรกรหรือยุวเกษตรต่างๆเนี่ยในการที่จะไปให้สัมผัส กับพี่น้องเกษตรโดยตรงนะครับแล้วก็บอกถึงผลเสีย
อ๋อ อ๋อ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็จะมีมาตรการต่อไปก็จะเป็นมาตรการภาครัฐ
ภาครัฐเลย
ในกรณีที่บางกรณีที่ได้เห็นว่าจะมีการจับกุมนะ
อ๋อ
ก็ต้องดำเนินการไปครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมว่าถ้าจะให้ได้ผลที่สุด
ค่ะ
ก็คือให้เกษตรกรเนี่ยเขารับรู้แล้วก็ร่วมมือด้วยตัวเขาเอง
อืม
นะตรงนี้จะเป็นการได้ผลที่สุด
อืมต้องสร้างความเข้าใจอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็ต้องมีมาตรการอื่นๆนะอย่างกรณี
อืม
สั่งข้าวเนี่ยตอข้าวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องมีมาตรการในการที่รัฐต้องมีเครื่องมือ
อ๋อ
ที่จะเข้าไปช่วยเขาส่วนหนึ่งนะครับในส่วนของการไถกลบฝังเพื่อให้เป็นปุ๋ยในดินนะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเรื่องของกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็จะต้องไปดูในเรื่องของเครื่องมือ
ค่ะ อื ม อืม อา
นะฮะเรื่องของเงินทุนต่างๆที่เข้าไปช่วยตรงนี้ต้องทำไปพร้อมๆกันนะครับส่วนข้องไร่อ้อยก็มีมาตรการต่างหากนะครับ
โอ ยังไงคะท่านคะ
อย่างไร่อ้อยในวันนี้ภาครัฐก็มีมาตรการ ให้ราคาอ้อยที่อ้อยสดที่ไม่เผานะ
อ๋อคือราคาดีกว่าไหมคะ <chuckles>
เพิ่มขึ้นอีกประมาณ93 บาทนะถ้า
โอ้
ตัวเลขนี้นะครับ
โอ
ซึ่งตัว้นี้จะเป็นตัวเลขที่จูงใจ
ค่ะ อา
เพราะว่าหนึ่งก็คือการเผาของเกษตรกรเนี่ยมันหนึ่งก็คืออันดับแรกเป็นการเผาด้วยความเคยชิน
อืมเร็ว
สองเนี่ยเป็นการลดต้นทุนไม่ต้องการใช้แรงงานมาก
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะก็ทำกันอย่างง่ายๆแต่ว่าผลที่ได้รับเนี่ยมันกระทบกับส่วนรวม
อืม อืม อื้อฮือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนหนึ่งเราก็มีมาตรการเข้าไปช่วยเหลือ อีกส่วนหนึ่งก็ต้องมีมาตรการกฎหมายบังคับ
ค่ะ
อย่างกรณีขอความร่วมมือไปถึงโรงงานผลิตนะก็นำในส่วนของ
อืม ค่ะ
เศษเหลือใช้ก็ไม่ว่าจะเป็นใบ ส่วนอื่นเป็นยอดเป็นอะไรต่างๆเนี่ยมาทำเป็น ชีวมวล
อืม
เพื่อ ส่งให้โรงงานไฟฟ้าซึ่งตรงนี้ก็เพิ่มรายได้ให้เกษตรกรนะเพียงแต่ว่าอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆเราต้องครบ
อ้อ ค่ะ
เขาสามารถขายได้ตันละ 1,000 บาท
ค่ะ
นะและที่ทราบก็คือเกษตรกรก็ได้รับส่วนแบ่ง500
โอ
นะ
้
ก็จะเป็นเงินที่ได้มาต่อไร่นี่ฟรีๆครับ
อ๋อก็สร้างแรงจูงใจเข้าไปอีกใช่ไหมคะแล้วก็มีการนำเทคโนโลยีมาใช้แต่ก็อาจจะต้องมีการส่งเสริมด้านของค่าใช้จ่ายบางอย่างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ฮะ บางเรื่องรัฐก็ต้องเข้าไปดูแลครับ
อืมอย่างพวกรถไถอย่างเงี้ยมันก็ราคาสูงนะคะท่านขา
ตอนนี้เราก็ดูอยู่ฮะว่าเราอาจจะให้ในส่วนของกรมส่งเสริมสหกรณ์แล้วก็
ค่ะ
กรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยเข้าไปดูแลว่าเราจะเข้าไปช่วยเขาได้อย่างไรบ้างนะฮะ
ค่ะ อ๋อนี่แหละค่ะงั้นสุดท้ายนะคะอยากให้ท่านได้ฝากอะไรถึงเกษตรกรที่ดูอยู่ตอนนี้ค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของการหยุดเผาเลยค่ะท่านขา
ก็ผมอยากจะฝากไปถึงพี่น้องเกษตรกรทุกกลุ่มนะครับว่าการเผาเนี่ยไม่ใช่วิธีการที่ดีที่สุดนะครับ
อืม
ท่านสามารถจะมีวิธีการในการที่จะลดต้นทุนท่านสามารถมีวิธีการในการที่จะเตรียมแปลงปลูกใหม่ได้หลายวิธีนะครับและวันนี้เนี่ยกรมส่งเสริมการเกษตร ก็มีเจ้าหน้าที่พร้อม นะครับที่จะไปให้ความรู้กับท่านในการที่จะ ปรับเปลี่ยนสิ่งที่ท่านทำอยู่เดิมเนี่ยให้มาทำใหม่แล้วก็เป็นประโยชน์กับตัวท่านเองนะไม่ว่าจะเป็นส่วนของการส่งเสริมการปลูกพืช คลุมดินหรือพืชหน้าดินนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแปรรูปวัสดุเหลือใช้ตรงนี้นะให้มามีคุณค่าเปลี่ยนเป็นเงินได้อย่างนี้ดีกว่านะฮะ
ค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับผมว่าอยากจะฝากพี่น้องเกษตรกรว่าขอให้เรามาช่วยกันนะครับเพราะว่าการเผาไหม้เนี่ยมันไม่ได้เฉพาะเกิดผลเฉพาะในส่วนของเกษตรกรเพียงอย่างเดียว มันมีผลกระทบไปถึง พี่น้องคนไทยทุกคนนะครับ
อืม
สภาวะแวดล้อมนะครับในเรื่องของ
ค่ะ
PM 2.5 ฝุ่นพิษตรงนี้ ขณะนี้ถึงแม้ว่าจะไม่มีปัญหานี้นะครับแต่ถ้าทุกคนไม่ร่วมมือกันปัญหานี้ก็พร้อมจะกลับมาอีกนะแล้วมันก็จะทำลายสุขภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับวันนี้เนี่ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
โรคนะครับโควิด
ค่ะ
-19 ตัวนี้เนี่ย
โอ้โฮค่ะ
ซึ่งมีส่วนโดยตรง
อืม
กับระบบทางเดินหายใจนะ
ค่ะ
ถ้าสภาพแวดล้อมหรืออากาศเราไม่ดีเนี่ย
โอ้โฮ
นะอันตรายก็จะมากขึ้นอีกหลายเท่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่
อื้อฮือ
จะขอร้องวันนี้ก็คือการหยุดเผา นะครับ
อืม
แล้วผมคิดว่าผลประโยชน์ที่ท่านจะได้รับเนี่ยมากกว่าการที่ท่านจะเผาต่อไป
นี่แหละค่ะหยุดเผาเถอะค่ะไม่รู้ว่าจะต้องใส่หน้ากากกี่ชั้นอันหนึ่งก็กันโควิดอันหนึ่งก็กันฝุ่นอีกลำบากแย่เลยนะคะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะครบถ้วนจริงๆค่ะกราบขอบพระคุณนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ